พุ่นน่ะแนวสิเฮ็ดน่ะอลังการงานสร้างครับพี่น้อง อีกแล้วครับท่านนี่ หัวหอยอีกแล้วปานนั้นว่าสิตำมันบักจันยายทอง
หาบ่มี
อืม
หาอุปกรณ์เนี่ย
โอ้บ่ได้ เด้อ
เอาไปล้างเบิ่งตาแน่บัดนี้
ลวก ไปลวก เส้น
คนมาเฮียนบ่มียกมือไหว้เด้อพี่น้อง
ผู้ใดมา
คนมา เดี๋ยว
ลวกเส้นที่จะต้มตำเป็น
ลวกบักหลายเด้อหอยเนี่ยเอาปันไปแม่ยายพิมพ์คอย
อย่าอย่าลวกหลายเด้ออย่าลวกโดนนะมันสิเหนียว
บ่เอาขึ้นแล้ว
ลวกเส้นมี เดี๋ยวเห็นบ่ล่ะพี่น้อง ลืมมาขาตักกล่องมาอีก <laughs> นี่ล่ะแนวแซ่บพี่น้องมาเดี๋ยวกลับกล้องดีกว่าว่าทางคุณกับคุณ ยายทอง <laughs> ครัวยายทองอีกแล้วนะคะวันนี้
อย่าเฮ็ดหน้าขาวเลยตื่น อย่าเฮ็ดหน้าขาวเลยตื่นหน้าเจ้าของ
เออเอาขาวก็สวยด้วยล่ะ
อืมสวยคักล่ะจนว่าสิบ่ายโมงแล้ว
ครัวยายทองครัวบ้านๆพี่น้องนี่แหละ ครัวบ้านๆของเรา ลวกเส้นหมี่ ลวกเส้นหมี่กินกับส้มตำยายเถียงกับตื่นพอดีเมื่อกี้ แม่ข้อยกำลังตื่นเออนอนว่าคืนบ่นอนคืนกวน
ขาข่อยบงจัดเฮ็ดจัดนั่นน่ะ
เออพอแล้ว อืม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  ไปที่ซีม
ขาข่อยบงเฮ็ดดัดเฮ็ดดัดนะ
หาบวกบงจ้ะ
เออมันมันมันเป็นอันนั้นไหมมัน
ยังบ่ทันสุก วิธีซีม อันนี้มันสุกยากอยู่ดอกเอ้เส้นมีมีขาว ทางโน้นก็ตำส้มตำแล้ว อีกแล้วนะทุกคน แนวแซ่บแล้วลืมให้เบิ่งอันนี้ละโอ้ยอันนี้ผักลวก อันนี้ผักสดเอาไปได้ว่าจะเอามาคลุกใส่กับตำบักหุ่งได้นี่ไอ้ยังอะ ไอ้ผักพายไหม
อืม
ผัดกลายเป็นว่า
เอามาสิ
อับซ้ำพี่น้องละ ผักพายผักพายงามๆคือกันอันนี้รอกผักบุงอันนี้อันนี้ผัก ผักหยังคือผักผักลำเออผักลำ
ผักลำอันนี้ผักเกษตรงูเงี้ยว
อืม เออผักเกษตรผักงูเงี้ยวบุ้ยงูเงี้ยวพุ่นน่ะ
บ้านหมู่เจ้าเอิ้นอิหยังพี่น้อง
อันนี้หน่อไม้พี่น้องโอ้ยหอยพุ่น
บ้านหมู่ข่อยเอิ้นงูเงี้ยว บ้านหมู่เจ้าเอิ้นว่าจั่งใดพี่น้อง
โอ้บ่อึดบ่อยากแนวกินกินซุ้มกันจังซี่ล่ะแซ่บหลายพี่น้อง เอื้อนเส้นมีข่อยสิเป็นแนวอื่น
เอาขึ้นขึ้นมาขึ้นเหนียวมาเอา
เอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน เดี๋ยว เช็คก่อน โอ้เสียนั่นแล้ว มันโพด นั่นโพดพี่น้อง
กระจาดบ่จัด กระจาดใส่ล่างบ่ ฮะ เอากระจาดใส่ล่างบ่
บ่ เดี๋ยวสิไปคลุกไปคลุกน้ำมันกระเทียมเจียว
คลุกใส่น้ำมันกระเทียมเจียวบ่คลุกเอาเลยบ่
เนี่ย เออคลุกกันเลยเนาะ ยำมา มันกระเทียมเจียวนี่ นี่เอามาตะบาด แล้วก็เอาผงนัวมา ซีอิ๊วขาวมามีบ่
ไม่มีค่ะมีแต่ซีอิ๊วมีแต่ไอ้ซอสหอย
นี่ทุกคน
มีดอกนี่เดี๋ยวซีอิ๊วขาวแต่เด็กสมุนน่ะบ่จ้า
นี่ผงนัวโรยก่อนเด้อทุกคน สูตรนี้ <laughs> สูตรนี้นะ แซ่บน้ำมึงนี่ละ
โอ้ยตั้งปลาแดกเค็ม ตั้งปลาแดกเค็ม
ก็ซีอิ๊วขาว นิดนึงนิดนึง นิดนึงบ่เอาหลายได้ซีอิ๊วขาวพี่น้อง เดี๋ยวก็คน ซีอิ๊วขาว บ่ได้เอาคักกล่องมาก็จังซี่ นี่น้ำมันกระเทียมเจียวเด้อ กลับกล้องดีกว่า นี่ น้ำมันกระเทียมเจียว เอ๊ะปีกเฮ็ดไว้ตลอดเด้นี่ พี่น้องเอ้ยน้ำมันกระเทียมเจียว เฮ็ดเฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้เวลาเฮากินหยังเฮากันนี่เดี๋ยวจะเอามาชงก่อน เดี๋ยวนะ
ตำเราเด้นี่เฮ็ดแต่นั้นบ่
อย่าฟ้าวเด้ออย่าฟ้าว เดี๋ยวแนวมาค้นนี่นะซ้อนซ่อมแม่มีบ่
บ่
อันแนวน่ะก็ได้น่ะแนวคีบไหม คน เออ อย่างนี้ก็ได้อย่าฟ้าวใจฮ้อนหลาย ยังบ่ทัน นี่อยู่
ไปตั้งปลาแดกบ่แซ่บ
<laughs> เอาไปทีละอย่าง
ไปตั้งปลาแดกบ่แซ่บ
เนาะ ฮะ อู
ตั้งปลาแดกมันเข้ม้โพด
เอาเจ้าก็ผสมตัว
ผสมใส่น้ำตาลจักหน่อยบ่
คลุกด้วยจ้ะ ถ้าบ่ ให้มันมีความ นัวๆจักหน่อยแค่นั้นแหละเพราะว่าคลุกปอนนี่มันบ่มันต้องสองอัน เส้นอันนี้โพดเส้น
อืม
เส้นสุกโพด มันมันเส้นมันขาด เส้นสุกโพดตัวนี้โอ้จะได้ ใส่น้ำซีอิ๊วขาวอีก หิวแล้วบ่เดี๋ยวนี้คือฟ้าว
อืม
โอ้ยเนาะ <laughs> อืม อุ้ยควันฉุย แต่ว่าค่ะมีน้ำมันกระเทียมเจียวหลายๆนี่แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะฟูขึ้นเด้เส้นนี่ เส้นเดี๋ยวเขาจะฟูขึ้น ฟูขึ้นอีก ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวหลายกว่านี้ยังแซ่บ ใส่ได้หลายยังแซ่บ อันนี้มันหมดแล้วใส่แค่นี้ อืมเดี๋ยว อืมมาซีมึงบัด เดี๋ยวมาเมืองตุ่มตำพี่น้อง อืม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 แล้วมาตำข้างล่างเดี๋ยวเห็น อืมแซ่บมีข่อยไหม บุ้ยแซ่บ <laughs> กินกินเล่นกับแซ่บเลยไหม
เอามาจ้ะแม่
อย่างอันมา
อืมบักฮุงน่ะ
เอาใส่หรอบ่
บ่แล้ว
คั่วคั่วหรอบ่ มึงซีมละไปมึงซีมละบ่
ไปสั่งปลาแดกเค็มมาขนาดใจหน่อยๆนึง
เอาน้ำใส่ไหมล่ะ แต่ว่ามันก็แซ่บแล้วเด้อล่ะ
แซ่บแล้วบ่
อืม แซ่บแล้วแซ่บแล้วอิหยังล่ะนี่ ข้าวโพดสบ่อิหยัง
อืม
นี่ไหม
อืมบักฮุงมันเป็นบักฮุง
โอ้บักฮุงอันนั้นไหนมันอืมอ่ะ
ใหญ่ไหน
ไหนหน่อยมัน อืม มึงทาตำบักหุ่งแซ่บบ่แซ่บมึงเอาทาตำก็แซ่บแล้ว
ตัวตัว
<laughs> มึงทาตำก็แซ่บแล้ว
โอ้หอมเลยนะแซ่บอยู่